ສະບາຍดี แล้วก็สวัสดีเนาะ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ วันนี้เราจะมาทำเมนูเนาะ ซอยจุเนาะ นี่ก็คือบั่วเนาะ บั่วเทียมหอมที่ตำ เราจะไปทำน้ำจิ้มเนาะ ซอยจุกัน นี่ก็เป็นน้ำเพี้ยเนาะที่ต้มแล้ว รอให้เย็นก่อนเนาะ นี่เนาะที่เราตำ นี่ก็คือเนื้อเนาะ เนื้อวัว เดี๋ยวเราจะไปซอยเนาะ ก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ จากนั้นเราก็มาซอยเนื้อเนาะ ซอยบางๆ เนาะ บางๆ เลยเนาะ หลังจากซอยเสร็จแล้วก็มาทำน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มขมๆ เนาะ แซ่บๆ เลย ผสมพริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วเนาะ ใส่ผงชูรส น้ำปลาเนาะ จากนั้นเราก็มาใส่หอมเนาะ ใส่หอมลงไป เอาแซ่บๆ เนาะ น้ำจิ้มขมๆ อร่อย คนให้เข้ากัน แซ่บๆ เว้ยพี่น้อง น้ำลายแตก น้ำจิ้มเนาะ ข้นๆ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง นี่เนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แซ่บๆ นำกัน <laughs> อันนี้ก็คือน้ำจิ้มเนาะ ขมๆ เลย แซ่บๆ แซ่บๆ เด้อ พี่ชายบอกว่าสุดยอด แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะจบลงเพียงแค่นี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบใจเด้อ